สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูวุ้นเส้นแกงไตปลานะคะ เป็นสูตรเฉพาะ ทำกันง่ายๆค่ะ นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องแนะนำ เอ่อ เครื่องแกงก่อนนะคะ เครื่องแกงเราก็จะมี เอ่อ หอมแดง แบบนี้แล้วก็พริกไทยดำ แล้วก็ข่า พริกแดงสด ตะไคร้ แล้วก็ขมิ้น แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ไตปลาหนึ่งขวดนะคะ จากนั้นก็จะเป็นปลาซาบะย่างนะคะ เราจะย่างเตรียมไว้ก่อน ฟักทอง สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็หน่อไม้เราจะใช้เป็นหน่อไม้ดองขวด หนึ่งขวดนี้นะคะ เริ่มกันทำกันเลยค่ะ ใส่เกลือไปเลยนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยข่าที่เตรียมเอาไว้ สามชิ้น แล้วก็ตะไคร้สามชิ้น สามท่อนนะนะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ น้ำนี้จะใส่ประมาณ ห้าร้อย มิลก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยไตปลา ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ อันนี้มะขามเปียก มีใส่พริกแดงเพิ่มไปสองเม็ดนะคะ ทีนี้เราจะตั้งไฟไว้เคี่ยวไว้ไปเรื่อยๆ ในจังหวะช่วงนี้เราก็จะมาทำการหั่นฟักทองกันก่อนนะคะหลังจากนั้นเสร็จเสร็จแล้วฟักทองเราก็จะเอาปลาย่างออกมา อันนี้ใช้ปลาสองตัวนะคะ ตัวเล็ก เราจะแยกเอาส่วนเอาก้างออกแล้วเอาแต่เนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่แกงไตปลาที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นเราก็จะเอามากรองไว้นะคะ กรองเอาแต่น้ำมัน กรองเอาแต่น้ำแกง อันนี้เมื่อกี้ใส่พริกขี้หนูแดงลงไปด้วยนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ไป ทำไปเรื่อยๆ ทำไปง่ายๆค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ตรงนี้จะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าจะเป็นพวกสมุนไพรจะเก็บเอาไว้ เอาไว้ปั่นแล้วก็มาใส่ทีหลัง นี่นะคะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้หอมมากค่ะ ลืมไปไตปลานี่ใช้ไตปลาของปลาซาดีนนะคะ เก็บไว้ประมาณ ยี่สิบกว่าวันนะคะ นี่นะคะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ฟักทองเสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยหน่อไม้ดอง เราใส่ไปหมดทั้งขวดเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าฟักทองนี้มันจะหวานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ความชอบ ถ้าใครชอบก็ใส่น้ำตาลลงไปก็ได้ แต่ว่าสูตรนี้คือมากินกับวุ้นเส้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาล จะอาจหนักไปทางเค็มหน่อยๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้อีก ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ทีนี้เราจะใส่ปลาไปด้วย เนื้อปลานี่เราใส่ไปตามนี้เลย เพราะว่ามันจะไม่เละนะคะ เราใส่ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้อีก ประมาณอีกครึ่งชั่วโมง ในช่วงเวลานี้นะคะ เราจะมาตำเครื่องแกงกันค่ะ ตามที่ได้บอกไปตามตอนต้นคลิปแล้วนะคะ เราจะเริ่มด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือ แล้วก็ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ สูตรนี้จะไม่ตำไม่ละเอียดนะคะ จะคือเป็นลักษณะแบบโขลกนะคะ จะไม่ละเอียดเหมือนเครื่องแกงนะคะ จะเป็นแบบโขลกเอา เพราะว่าอยากได้เนื้อไปกินกับวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปิ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องแกงที่โขลกไว้ใส่ไปเลยค่ะ คนลงไปให้เข้ากับเนื้อนะคะ ทีนี้ใครถ้าเกิดใครต้องการจะเพิ่มน้ำลงไปอีก ก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ แต่ว่านี้คือต้องการให้น้ำมันเข้มข้น นี่นะคะ เนื้อปลาก็จะไม่เละ จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ตั้งทิ้งไว้อีกสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เตรียม นี่ค่ะ หน้าตาออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นวุ้นเส้นที่ลวกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกัน วุ้นเส้นแกงไตปลา หลังจากลวกแล้วนะคะ วุ้นเส้นจะออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะราดด้วยแกงไตปลา ตามด้วยถั่วงอก แล้วก็ใบสะระแหน่ ผักกาดขาวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ